มันขัดแย้งต่อหลักการไอ้คำแรกไอ้คำว่าไทยๆเนี่ยมันดูเหมือนว่าจะมีความสำคัญเหนือกว่าหลักการแรกอ่ะคือหลักการเรื่องประชาธิปไตยอ่ะคือถ้าสองสิ่งนี้มันขัดแย้งกันนะครับ ผมก็คิดว่าสิ่งนั้นเป็นประชาธิปไตยแบบไทยๆไม่ได้อะ ถ้าความเป็นไทยมันไปขัดแย้งกับประชาธิปไตย สิ่งนั้นไม่ใช่ประชาธิปไตย แบบไทยๆเช่น อ่ะคณะรัฐประหารอย่างเงี้ย มันดูไม่ออกเลยนะครับว่า คณะปฏิรูปการปกครองในระบบประชาธิปไตยอ่ะ อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเนี่ย มันเป็นประชาธิปไตยยังไง เลือกตั้งก็ไม่ใช่ ฉีกรัฐธรรมนูญ เลือกคนของตัวเองขึ้นมา ออกกฎหมายเอง ไม่เกี่ยวประชาชน ไอ้ไอ้สิ่งเหล่านี้มันเป็นประชาธิปไตยแบบยังไงฮะ คือถ้าจะบอกว่านี่มันเป็นแบบไทยๆแต่ว่าโอเคถ้าคุณบอกเออเนี่ยมันเป็นการปกครองแบบไทยๆเออ เหมือนจะฟังได้ แต่ก็ยังมีมีประเด็นโต้โต้เถียงนะครับแต่ว่ายังไงดูดีกว่าคำว่าประชาธิปไตยแบบไทยๆดังนั้นเนี่ยเราจะต้องไม่ยอมให้ใครเอานิยามแบบคุณค่าความเป็นไทย มาคือเรียกมาครอบโดยที่เราไม่อภิปรายกัน ไม่ได้นะครับ อะดูอย่างอ่ามีคนชอบแซวเรื่องไอ้ไอ้เรื่องบอลไทยใช่ไหมครับอ่ะผมยกตัวอย่างเช่น คนชอบพูดกันเยอะเรื่องบอลไทยเนี่ย บอลฟุตบอลไทยที่มันเล่นเล่นเล่นอยู่ปุ๊บเนี่ยก็ไปแบบ เดี๋ยวก็เล่นบอลเดี๋ยวก็เล่นมวยว่างั้นเถอะ บอลไทยไปมวยโลกอ่ะที่เขาพูดทำนองเนี่ยนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ย การที่มันแบบมีชกต่อยกันมีอะไรมีเรื่องทะเลาะวิวาทเล่นกีฬายังทะเลาะวิวาทกันชกต่อยกันอะไรอย่างเงี้ยไอ้นี่มันเป็นแบบฟุตบอลแบบไทยๆอะไรฟุตบอลไทยต้องเวลาเขาบอกนี่ฟุตบอลไทยต้องเป็นแบบนี้แหละมันไม่ได้แบบไทยๆนะแต่เขาบอกเนี่ยถ้าแบบตีกันบ้างอะไรกันบ้างก็ไทยนี่ล่าสุดนี่ลามไปถึงพวกวงการแบดมินตันนะ แข่งๆอยู่ก็ยังชกกันอะไรอย่างเงี้ย คือคุณจะมาบอกว่า ไอ้วงการฟุตบอลน่ะ ที่มันตีกันแบบนี้แล้วคุณบอกนี่คือฟุตบอลไทยเนี่ยไอ้อย่างนี้ไม่ได้ คุณจะต้องกลับไอ้นั่นมันมวยมวยก็มวย นะครับหรือจะทะเลาะวิวาทก็ทะเลาะวิวาทแต่ว่าไอ้กีฬาก็คือกีฬาฟุตบอลก็คือฟุตบอลน่ะ มันไม่จำเป็นนะหรือมันไม่มีความชอบธรรมที่คุณจะเอาความเป็นไทยๆไปประกบแล้วก็เพื่อจะบอกให้สร้างความยอมรับโอ้สังคมไทยก็อย่างนี้แหละเล่นฟุตบอลไปก็ต้องต่อยกันบ้างมีเรื่องทะเลาะวิวาทกันบ้างเป็นธรรมดาแล้วก็บอกว่านี่เออนี่นี่คือฟุตบอลแบบไทยอ่ะฟุตบอลไทยอะไรเงี้ย คือเราต้องไม่ยอมให้เอาเอาคำว่าไทยมาเป็นอุปสรรค ต่อการที่มันจะไปพัฒนา วงการต่างๆแม้แต่วงการประชาธิปไตยวงการทางการเมือง คือมันต้องเลิกนะฮะผมคิดว่ามันต้องเลิกเลิกใช้คำว่าไทยอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้แปลว่าเลิกเลิกไอ้นี่นะฮะไม่ได้เลิกเลิกความเป็นไทยนะ แต่เลิกใช้คำว่าไทยเนี่ยไปทำลายสิ่งอื่นน่ะ ที่มันมีคุณค่า แล้วไปสร้างความชอบธรรมให้สิ่งที่มันไม่ถูกต้อง แล้วมาอ้างบอกว่าเนี่ยมันเป็นความเป็นไทย แล้วการเมืองประชาธิปไตยแบบในเมืองไทยเนี่ยนะครับขอใช้เป็นเมืองไทยนะประเทศไทยเนี่ย คือมันควรจะพัฒนาไปเรื่อยๆโอเคผมก็ยอมรับว่าตอนนี้ประเทศเราก็การเมืองเป็นแบบนี้ คือถามว่าถ้าเรายอมมองเห็นว่าการเมืองแบบแบบนี้เราเรารู้เห็นหรือเราเข้าใจไหมว่ามันมายังไงมันเป็นมายังไงมันมีองค์ประกอบยังไงจริงๆแล้วผมเข้าใจนะครับ เพียงแต่ว่าไอ้ความเข้าใจนี้มันไม่ได้แปลว่าผมเห็นด้วยนะ ว่าเรามีการเมืองคุณภาพทางการเมืองแบบนี้แล้วเราจะเห็นด้วยเราไม่ได้เห็นด้วย เราก็ต้องวิวัฒนาการไปแล้วครับ แล้วเมื่อมันวิวัฒนาการไปเนี่ยมันควรจะวิวัฒนาการไปในทางที่ดีขึ้นแต่ไม่ใช่การที่คุณเอาเหตุผลมาบอกว่าเฮ้ย ประชาธิปไตยอ่ะ แบบเมืองนอกที่เอามามันใช้ไม่ได้ มันต้องมาปรุงแต่งแบบไทยๆแล้วก็อยู่กันแบบนี้แล้วพยายามจะฟิก พยายามจะควบคุมแช่แข็งการเมืองเราเนี่ยให้มันอยู่ ชะงักแบบนี้ ไม่ได้ฮะ มันควรจะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆฮะ แล้วถ้ามันจะเป็นประชาธิปไตยเป็นประชาธิปไตยแบบไทยๆเนี่ยในอนาคตมันต้องต้องเป็นประชาธิปไตยไทยๆที่มีความเป็นสากลฮะ หมายความว่าในเมื่อมันเป็นความเป็นไทยแต่ว่าความเป็นไทยนี้มันจะต้องไม่ขัดแย้งกับความเป็นสากล ไม่ใช่คำว่าสากลนี้ไม่ไม่แปลว่าฝรั่งนะครับ แต่มันไปหมายความว่าประชาธิปไตยเนี่ยไอ้ความเนี่ยมันเป็นความสากลความเป็นสากลหมายความว่าทุกประเทศมันยอมรับแม้แต่ความเป็นไทยก็ยอมรับ สมมติผมเอาน้ำมาแก้วนึงอ่ะ ทั่วโลกก็ต้องยอมรับใช่ไหมครับว่าไอ้ของเหลวที่อยู่ในแก้วมันเรียกว่าน้ำอ่ะ มันจะมีประเทศไหนที่บอกไหมว่าไอ้สิ่งนี้ไม่ใช่น้ำมันคือก้อนมันคือก้อนหินอะไรอย่างเงี้ยมันคือก้อนหินไม่ใช่น้ำอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้นะครับหรือมันเป็นไทยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มันเป็นสากลนะใครก็ยอมรับว่านี่คือน้ำอ่ะและใครก็ยอมรับว่าไอ้รูปแบบการปกครองแบบนี้เราเรียกว่าประชาธิปไตย มันไม่ใช่ปล่อยให้สาทางสากลคนอื่นเขามองเข้ามาในประเทศไทยแล้วก็มองเห็นการเมืองไทยแล้วก็แปลกๆแล้วบอกเฮ้ยทำไมไอ้ไอ้ประชาธิปไตยการเมืองประเทศนี้มันแปลก มันดูประหลาดนะครับ มันดูประหลาด ไอ้อย่างล่าสุดเวลามันมีข่าวเรื่องผู้หญิงมีฝรั่งคนหนึ่งไปถูกข่มขืนเนี่ย ในประเทศไหนดูไบเลยเนี่ย เอาไปถูกไปไปแจ้งความว่าถูกข่มขืนแต่สุดท้ายเป็นไงครับเขาก็ไปบอกว่าเนี่ยผู้หญิงคนนี้สุดท้ายตำรวจจับผู้หญิงฮะ เพราะว่าไปมีไปมีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายคนอื่นซึ่งไม่ใช่ไม่ใช่คู่สมรส ผิดกฎหมายเขา ไอ้อย่างนี้มัน มันมันไม่ได้นะครับคุณจะมาบอกว่านี่มันเป็นแบบเป็นเป็นหลักการที่เป็นสากลยอมรับคือคนที่เป็น คนเป็นเจ้าทุกข์อ่ะดันกลายเป็นจำเลยไปซะอย่างนั้นน่ะแล้วคุณบอกนี่เป็นชาตินี่เป็นแบบการเมืองประเทศนี้ก็เป็นแบบนี้แหละเป็นพวกตัดแขนตัดขาอะไรเงี้ย มัน หรือไปเคี่ยนอะไรเงี้ยหรือ เคลี้ยงแขวนคอตอนตอนนี้ถ้ายังมีแขวนคอกันอยู่บางประเทศยังแขวนคอกันอยู่ใช่ไหมครับ ไอการลงโทษแบบนี้มันไม่เป็นสากลนะฮะมันก็ต้องปรับเปลี่ยน คุณคุณมันคุณ คืออย่างนี้มันก็คงมีการอ้างอยู่หรอกว่าไอ้รูปแบบหรือวิธีการของประเทศนั้นๆเนี่ยเขามีเขาเขาใช้แบบนี้แหละมันก็ต้องทำกันแบบนี้ ไอ้ผมเกลียนอย่างเงี้ยก็ต้องอ้างผมเกลียนก็อ้างความเป็นไทยนะ วันนี้เป็นเอกลักษณ์ของไทยจริงๆก็เอามาจากญี่ปุ่นนะฮะทหารญี่ปุ่นนะจริงๆไม่ได้เป็นคนไม่ใช่เป็นเป็นวัฒนธรรมไทยเลยฮะ และไอ้ดูเงี้ยเสื้อผ้ากางเกงใส่กางเกงกางเกงเลยไอ้นี่มันไทยที่ไหนฮะมันก็ไม่ได้ไทยฮะ คือมันไม่ได้ไทยในความหมายแบบเป็นโบราณโบราณอะโบราณโบราณก็ทำแต่งตัวกันแบบนี้ใช้กันแบบนี้ก็ไม่ใช่ฮะ นี่ขนาดเป็นหล่อพระนะฮะ ก็ยังทำพิธีแบบพราหมณ์อย่างเงี้ย แล้วมันขัดแย้งย้อนแย้งกันอยู่เป็นคือเป็นหล่อพระเนี่ยหล่อพระนี่ในอยู่ในอยู่ในพิธีกรรมของพุทธใช่ไหมครับ พระเนี่ย แต่ว่าคนที่เป็นหล่อนี่เป็นพราหมณ์ครับ คือมันแปลกๆยังไงไม่รู้ประเทศนี้มันมันดูแปลกๆและมันก็ทำให้ไอโดยเฉพาะเวลาอ้างความเป็นไทยปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้หลายๆอย่างมันแปลกไปอ่ะ มันดูแล้วมันไม่ไม่สากลไอความเป็นสากลมันไม่มันคือถ้ามันยอมรับคือถ้ามันเป็นประเทศหนึ่งแค่ประเทศหนึ่งยอมรับนะผมก็ยังรู้สึกว่ามันแปลกๆอยู่ แต่ถ้ามันเป็นสากลเลยนะครับ เป็นภาพใหญ่ของของโลกเนี่ยคนมนุษยชาติเนี่ยมันไม่ได้บอกว่าสิ่งนี้มันเป็นของประเทศไหนฮะ มันบอกไม่ได้แล้วครับว่าการใส่กางเกงตอนเนี้ย การที่ผู้ชายใส่กางเกงอ่ะ มันเป็นตะวันตก มันไม่ได้แล้วครับตอนชั่วโมงเนี่ยมันเป็นสากลใครก็ยอมรับแล้วครับ มันเป็นมันเป็นคุณค่าของมนุษย์น่ะ มนุษย์มันมีว่าทำใส่กางเกงอ่ะ งั้นก็อย่าให้ใคร เอาความเป็นไทย ไปกด การปกครองในระบอบประชาธิปไตย และถ้าถ้าเรามีใครพูดถึงความเป็นไทย ความเป็นไทยนั้นคุณค่าหลัก ต้องหมายถึง ประชาชนครับ
คุณรู้ไหมเด็กขอทานมีจำนวนเพิ่มขึ้นได้ยังไง เมื่อคุณให้เงิน เด็กจะถูกบังคับมาขอทานเพิ่มขึ้น ยิ่งคุณให้ เด็กขอทาน ก็ยิ่งเพิ่ม หยุดเถอะครับ หยุดทำบุญบนธุรกิจบาป พบเห็นการนำเด็กมาเป็นเครื่องมือในการขอทาน แจ้งได้ที่มูลนิธิกระจกเงา
ช่วงท้ายรายการประชาชน สามจุดศูนย์ ครับตามธรรมเนียมเราตอบคำถามจากทางบ้าน สากกระเบือยันเรือรบ คำถามแรกครับคุณ เอกพินเขา
เขาชื่อเอกปิ่นเกล้า
ปิ่นเกล้าไม่ปิ่นเขาคุณเอกปิ่นเกล้าครับ ม็อบแช่แข็งสองคราวนี้จะหนาวมากไหมครับ ผมว่าไม่หนาวนะ ไม่หนาวฮะไอ้คือถ้าจะหนาวนี่ไม่ใช่คน ไม่ใช่ ไม่ใช่คนคนดูแล้วครับไม่ใช่ผมแล้วครับ เอาว่าถ้ามันหนาวนะถ้ามีอาการหนาวนี่ผมว่าน่าจะเป็นคนที่ออกไปม็อบนี่แหละครับน่าจะหนาวงั้นคนที่ออกไปม็อบนี่น่าจะใส่เสื้อหนาๆไว้นะครับ น่าจะหนาวกว่า ไม่รู้นะไม่ผมมอง ผมผมไม่เชื่อนะเมื่อวันก่อนผมวิเคราะห์ไปทีนึงแล้วนะไอตอนฟ้าเหลืองอ่ะวิเคราะห์ไปแล้วว่าไม่น่าจะ ไม่น่าจะมีกำลังคนนะครับ คุณเอกปิ่นเกล้านะ คุณฉัตรชัย เราจะเอายังไงรอบนี้รอบที่แล้วใส่เสื้อกันหนาวไปกินไอติม อ๋อรอบนี้เหรอครับรอบนี้ก็ ก็ ไม่ต้องทำอะไรผมผมไม่ผมไม่ทำอะไรนะครับผมผมไม่ทำอะไรเลยฮะ ผม ผมว่ามันไม่มีหลักฐานนะ นะครับผมผมรอบนี้ไม่ใส่เสื้อกันหนาวแล้วครับแต่ว่าจะดูจะคอยติดตามข่าวสารนะครับก็มีคนเตือนผมบอกว่าเนี่ยผมอาจจะประเมินประเมินต่ำไปนะครับ เอ่อ เรื่องกำลังคนนี่ผมคิดว่าประเมินไม่ต่ำไปนะผมเชื่อกำลังคนเขาน้อยกว่าม็อบเสอ้ายแน่นอน แต่ว่า เรื่องยุทธวิธีเนี่ย ผมบอกตรงๆผมยังนึกไม่ออก ผมรู้สึกเขาแปลกๆนิดหน่อยอย่างเช่นจุดที่ผมรู้สึกแปลกที่สุดเลยเนี่ย คือเรื่องของสถานที่ในการชุมนุม คือเขายังไม่ระบอกยังไม่ระบุสถานที่ในการชุมนุมแต่ว่าถ้าเขายังแม้ว่าเขาจะมีกำลังคนไม่เยอะแต่ว่าถ้าเขาสามารถ เลือกจังหวะ และสถานที่การชุมนุมบางจุด เป็นไปได้ทีเดียวที่จะส่งผลสะเทือนทางการเมือง แต่ผมนึกไม่ออกว่าสถานที่ตรงไหน ที่จะมี ศักยภาพถึงขนาดนั้นและจะทำให้เกิด ผลกระทบทางการเมือง ขนาดนั้น พยายามจะคิดว่าเป็นที่หน่วยราชการตรงไหนหรือเปล่าเข้าไปที่กระทรวงหรือหน่วยไหนที่ใดที่หนึ่งไหม หรือว่าไปที่ สถานที่ทางเอกชนทางธุรกิจอะไรที่มันมีผลทางทางเศรษฐกิจ นึกไม่ออก หรือจะเป็นบ้านนายกครับผมผมนึกไม่ออกจริงคือเขาผมว่ากำลังเขาอยู่ในหลักพันนะฮะอาจจะ สามพันห้าพันคน นะ อาเต็มที่ไม่ถึงหมื่นละผมว่าไม่ถึงหมื่นละรอบเนี้ยแต่คำถามคือไปที่ไหนอ่ะที่มันจะเกิดพลังนี่ผมนึกไม่ออกตามไม่ทันเขาปิดลับตรงนี้อยู่ยังไม่ประกาศนะครับแต่ผมเชื่อว่าพอเขาประกาศปุ๊บเนี่ยไอ้ตรงเรื่องสถานที่จะมีนัยสำคัญแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ฝ่ายความมั่นคงเขาก็ติดตามเรื่องนี้อยู่นะ สายข่าวทั้งหลายมันอยู่ถึงกันหมดแล้วฮะ ไปพูดกันว่าอะไรอะไรยังไงนี่มันถึงกันหมดอะข่าวรั่วออกมานี่ตลอด นะครับแล้วการเคลื่อนไหวขนาดนี้เขาก็จะต้องมีคนไปสืบข่าวมานั้นถ้ารู้ว่าไปจะไปที่ไหนที่เป็นพื้นที่ทางยุทธศาสตร์ใหม่เนี่ย ก็คิดว่าคงโดนบล็อกกันนะครับ คงโดนบล็อกกัน คุณนกแดง ใครเป็นคนกำหนดราคาน้ำมันในประเทศไทยกำหนดจากอะไร หนึ่งราคาน้ำมันก็ขึ้นอยู่กับราคาน้ำมันตลาดโลกก่อนนะครับอันดับแรกนะเป็นปัจจัยสำคัญ อันที่สองก็เป็น